สวัสดีค่ะพบกับเจเจเมาท์มอยซอยซีรี่ย์กันอีกเช่นเคยนะคะ และในคลิปนี้จะเป็นการแนะนำเมาท์มอยซีรี่ย์เกาหลีที่มันดีต่อใจมากเลยเว้ยแก ซีรีส์ที่ต้องห้ามพลาดในขณะนี้ ที่แอดยกมาในคลิปนี้มีทั้งหมด 5 เรื่อง เริ่มที่เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่อง Hospital Playlist ที่ตอนนี้มีซีซั่น2แล้วจ้า on air แล้วด้วย เป็นเรื่องที่มีคุณค่าเรื่องหนึ่งเลย ที่เกี่ยวกับมิตรภาพของเพื่อนร่วมวิชาชีพแพทย์ ที่สนิทกันมาตั้งแต่สมัยเรียนทั้ง 5 คน แล้วก็ได้ทำงานที่เดียวกัน โดยที่แต่ละคนเป็นหมอเฉพาะทางที่แตกต่างกันออกไป เรื่องนี้ไม่เพียงแต่นำเสนอมิตรภาพของคุณหมอทั้ง 5 คนเพียงเท่านั้น ยังมีการเล่าเรื่องการทำงานของหมอในแต่ละวัน หมอที่ต้องเจอกับคนไข้และครอบครัวของคนไข้ในแต่ละรูปแบบ จนบางครั้งก็ทำให้คนดูเสียน้ำตาเช่นกันสำหรับน้องๆที่สนใจจะเรียนต่อหมอ ซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่จะเป็น guideline ให้กับน้องๆได้ดูว่าจะเรียนหมอดีไหมและเป็นแรงผลักดันให้กับน้องๆได้เดินตามฝันกันนะคะ ในซีซั่นที่ 2 แอดวีดอยู่คู่เดียวเลยนั่นก็คือคุณหมอจองวอนกับหมอยออุนที่สามารถทำให้คุณหมอจองวอนไม่บวชได้จ้า และคู่เพื่อนสนิทจะกลายมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ไหมกับคุณหมออิกจุนกับคุณหมอสาวสวยคนเดียวในแก๊งนั่นก็คือคุณหมอชงวา อย่างไรก็ตาม หมอก็เป็นคนเช่นกัน ต่อให้รักษาคนอื่นดีขนาดไหนก็ต้องรักษาตัวเอง เพราะหมอชงวาได้ตรวจพบว่าเธอเป็นเนื้องอกที่เต้านม เรื่องราวของความรัก มิตรภาพ และการทำงานของเพื่อนซีทั้ง 5 คนจะเป็นเช่นไร ก็ตามมาดูกันต่อในซีซั่นที่ 2 ที่ยังกัดกันเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าจะมี 12 ตอนเหมือนซีซั่นแรกหรือ 16 ตอนนะคะ ก็ต้องตามมาดูกัน มาต่อกันที่เรื่องต่อไปนั่นก็คือเรื่อง Imitation เป็นเรื่องราวของวัยรุ่นที่ตามความฝัน มุ่งมั่นฝึกซ้อมที่จะเป็นศิลปินเคป๊อปไอดอลชื่อดัง คือเรื่องนี้ควอนรยอกพระเอกของเรื่องกับมาฮานางเอกของเรื่อง รู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียน และนางเอกก็ชอบมาดูพระเอกซ้อมเต้นอยู่บ่อยๆ นางเอกเป็นคนที่แกะท่าได้ไวมาก มองทีแรกก็แทบเต้นตามเพลงได้เลย พระเอกได้ก้าวมาเป็นนักร้องก่อน เลยทำให้ต้องรักษาระยะห่างกับนางเอก เพราะไม่ว่าจะทำอะไรจะไปที่ไหนก็ถูกเหล่าแฟนคลับตามติดตลอด คือวงของพระเอกแค่เดินมาเนี่ย damage รุนแรงขนาดนี้เลยเหรอ หูยขนลุก หล่ออะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีต่อใจมาก คือมาดูผู้ชายก็คุ้มแล้วอะว่าง่ายๆ พระเอกตอนนี้เป็นทั้งนักร้องนักแสดงและมีโอกาสได้ถ่ายหนังกับนางเอก จนทำให้ยูจินที่ชอบนางเอกเนี่ยมีพลังในการเดบิวต์เป็นศิลปิน พอเห็นนางเอกถ่ายหนังได้จูบกับพระเอก ก็ทำให้ยูจินทุ่มเทกับการร้องและเต้น แล้วก็หันมาเอาดีด้านการถ่ายแบบและงานแสดงทันที แล้วก็ทำออกมาได้ดีซะด้วย ขนาดผู้จัดการยังมองว่าอนาคตต้องรุ่งมากแน่ๆ แม้นางเอกจะเต้นเก่ง แต่อุปสรรคของการก้าวขึ้นไปเป็นศิลปินก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ต้องผ่านบททดสอบหลายด่านมากๆ ทั้งเพื่อนร่วมวง เจ้าของค่าย แรงกดดันจากคนดู และที่สำคัญใจของตัวเอง ใครที่ชื่นชอบเส้นทางนักสู้ในการก้าวขึ้นสู่เส้นทางศิลปิน ก็เข้าไปดูกันได้เลยกับเรื่อง Imitation เรื่องต่อไปคือ At a Distance Spring is Green เรื่องนี้ตามมาดูพ่อแบอินยอกเลยนะเนี่ย อินยอกรับบทเป็นนำซูฮยอนที่กลับมาเรียนหลังจากเข้ากรมรับใช้ชาติ เป็นคนที่เรียนเก่ง แต่ฐานะยากจน ปากกัดตีนถีบเลยก็ว่าได้ ทำงานพาร์ทไทม์หลายที่ ไม่เกี่ยงงาน จนไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน ต้องสับประงกสับประเงิกบนรถเมล์เพราะหลังจากที่เขาเสียพ่อไป เขาก็กลายเป็นเสาหลักของครอบครัว ที่ต้องดูแลแม่ที่ป่วย กับน้องชายที่กำลังเรียนเหมือนกัน และยังมีหนุ่มน้อยยอจูนหนุ่มน้อยปีหนึ่งที่ภายนอกดูสดใส friendly บ้านรวย แต่ขาดความรักจากครอบครัว รวมทั้งพี่ชายที่เย็นชาของเขาอีกด้วย ยอจุนใช้เงินซื้อมิตรภาพ แต่เงินนี้ก็ไม่สามารถซื้อซูฮยอนได้ เลยทำให้ยอจุนยิ่งสนใจในตัวซูฮยอนเป็นพิเศษ แล้วยอจุนก็ได้เจอกับโซบิน รุ่นพี่ปี 3 เด็กเรียนดี เรียกได้ว่าเป็นหนอนหนังสือรักไม่ยุ่งมุ่งแต่เรียน กิจกรรมไม่เอา วันหนึ่งยอจุนได้ถูกเพื่อนทำร้าย โซบินก็เลยได้เข้าไปช่วยและทำแผลให้ยอจุน โซบินก็อยากจะทำงานวิจัยของอาจารย์ในคณะบริหารธุรกิจ แต่รู้ว่ายอจุนได้รับเลือกไปแล้ว โซบินก็เลยขอให้ยอจุนที่เป็นรุ่นน้องของเธอเนี่ยถอนตัว แบบเอาวะบอกก็บอก บอกมันทั้งหลับตาปีอย่างนี้แหละ ยอจุนเลยคิดว่าโซบินเข้ามาทำดีกับเขาเพราะหวังผลเหมือนคนอื่นๆ ยอจุนเลยบอกให้โซบินสนิทกับเขาอย่างจริงใจซะก่อน วันต่อมายอจุนเลยชวนโซบินไปโดดบันจี้จัมป์แม้โซบินจะกลัวจนขาสั่นผับๆ แต่ยอจุนก็บอกโซบินไม่ได้เป็นคนขี้ขลาดนะ เชื่อใจผมสิ แล้วก็จัดการอุ้มโซบินกระโดดลงไปเลย ไม่รู้ว่าจะหัวใจวายกับเรื่องความสูง หรือเรื่องของความหล่อก่อนดี ซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องการใช้ชีวิตในรั้วมหาลัย เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่วัยทำงาน และเป็นปมในใจในวัยเด็กของแต่ละคน กับภาระหน้าที่ที่มีมากขึ้นตามวัย รวมถึง friend zone ด้วย เรื่องนี้มีทั้งหมด 12 ตอนนะคะ มาต่อกันที่เรื่อง My Roommate is Gumiho ไม่อยากจะอวยแต่ขอกรี๊ดและปรบมือดังๆให้กับจางกิยง กับบทจิ้งจอกเก้าหางมากๆ แถมยังได้ประกบคู่กับเยริ กับความฮาไม่ห่วงสวยของเธอ ยิ่งทำให้เรื่องนี้สนุกเข้าไปอีก แม้เรื่องนี้เคมีจะเข้ากันเข้ากัน แต่คู่รักซอกตึกก็ยังเป็นคู่จริงกันอยู่นะคะ กิยงและเยริก็ได้เป็นแค่คู่จิ้นกันต่อไป ใครที่เชียร์ให้เขาได้กันก็เป็นอันพับไปนะจ๊ะ ตอนนี้พ่อจิ้งจอกที่กินตับสาวๆ ด้วยการจุมพิษปล่อยลูกแก้วดูดไอวิญญาณมาถึง 999 ปีแล้ว และจะได้เป็นคนเมื่อลูกแก้วจากสีแดงกลายเป็นสีน้ำเงิน และตอนนี้ก็มาถึงอีดามนางเอกของเรื่อง ที่ได้ลูกแก้วไปโดยไม่ตั้งใจ แล้วจู่ๆลูกแก้วก็กลายเป็นสีน้ำเงินขึ้นมา พระเอกก็เลยชวนนางเอกมาอยู่ด้วยกัน พระเอกคอยดูแลนางเอก จนก่อเกิดเป็นความรักขึ้น แต่พอพระเอกกลัวนางเอกจะเป็นอันตราย เลยต้องเอาลูกแก้วที่เป็นความปรารถนาเดียวที่จะกลายเป็นคนออกมาจากตัวนางเอกก่อน แล้วลบความทรงจำของนางเอกทิ้งไปซะ แต่ความทรงจำของนางเอกไม่ลบจ้าทำให้ทั้งสองได้ตกลงคบกัน แต่ถ้าหากครบ 1,000 ปี พระเอกยังกลายเป็นคนไม่ได้ ก็จะกลายเป็นปีศาจที่ดุร้าย แล้วตอนนี้ยิ่งอยู่ใกล้นางเอกก็ยิ่งมีความหื่นกระหายไอวิญญาณมากขึ้น จนนางเอกก็พลอยได้รับผลกระทบ น้ำหนักลดจนเป็นอันตรายไปด้วย ส่วนซอนอูที่เป็นหนุ่มหล่อบ้านรวย แค่กระดิกนิ้วสาวๆก็เข้ามาหาและ กล้ามาล้อเล่นกับความรัก เลยพนันกับเพื่อนที่จะทำให้นางเอกชอบเขาให้ได้ แต่ก็ดันพลาดไปตกหลุมรักนางเอกเต็มๆ แม้นางเอกจะบอกว่าตัวเองมีแฟนแล้ว แต่ซอนอูก็ยังมั่นคง ในรักข้างเดียว และที่สำคัญซอนอูกับนางเอก มีด้ายแดงเชื่อมกันด้วยจ้า ที่รู้กันดีว่าด้ายแดงคือเนื้อคู่กัน เอาละสิพ่อจิ้งจอก จะทำลายพรหมลิขิตนี้อย่างไร และขอให้นางเอก อย่าทำให้เขาหึงจะได้ไหม ก็ต้องมาตามดูกันว่า ถ้านางเอกทำให้พ่อจิ้งจอกเก้าหางหึงจะเกิดอะไรขึ้น จะน่ารัก เขิน ฟินจิกหมอนกันขนาดไหน ก็ต้องห้ามพลาดกับซีรีส์เรื่อง My Roommate is Gumiho และเรื่องสุดท้ายนั่นก็คือเรื่อง Nevertheless รักนี้ห้ามไม่ได้ แก ขอกรี๊ดตีลังกาสัก3ตลบ พระเอกนางเอกงานดีมาก ม้วนฟินกันไปอีก ผีเสื้อเป็นเหตุสังเกตได้ ผีเสื้อเป็นชื่อของนางเอกชื่อว่านาบี แถมแจออนพระเอกของเรื่องก็ชอบผีเสื้อ ตอนนี้ผีเสื้อเข้ามาวนเวียนในท้องแอดเต็มไปหมดแล้วจ้า พระเอกที่ friendly สดใสร่าเริง เป็นมิตรกับทุกคน จีบไปหมด แต่ไม่อยากจริงจังมากเกินไป ส่วนนางเอกที่มีประสบการณ์แสนบัดซบกับรักแรก ที่แฟนเก่าดันเอารูปนางเอก ตอนมีเซ็กกันไปทำเป็นผลงานศิลปะ โดยที่ไม่บอกนางเอก แถมนอกใจอีก เป็นเหตุให้ต้องเลิกกัน นางเอกเลยไม่เชื่อในความรักอีกต่อไป จนได้เจอกับพระเอกก็ยิ่งหวั่นไหวเลยอยากจะพิสูจน์ใจตัวเองอีกครั้ง ว่ารักดีๆมันมีอยู่จริงหรือเปล่า ก็เลยได้แซบกับพระเอก ให้มันรู้กันไปเลย สุดท้ายก็ ฝัน แม่ง ฝันนี้แทบไม่อยากตื่นเฮ้อเสียดายจัง แค่ดูตัวอย่างกับซีรีส์ในตอนแรก ก็ท่องยุบหนอพองหนอผิดๆถูกๆไปหมดแล้ว ใครที่ชื่นชอบซีรีส์แนวรักโรแมนติก เรื่องนี้ตอบโจทย์เหมาะมากๆ บอกได้คำเดียวเลยว่า ดี และทั้งหมดนี้ก็คือซีรีส์มาแรงที่ต้องห้ามพลาดกัน ที่สนุกครบรสให้ฟินจิกหมอน ที่เจเจนำมาฝากทุกคนกัน มาดูกันให้ตาแฉะกันไปเลย แล้วมาใต้ตาดำไปพร้อมๆกัน แล้วพบกับเจเจใหม่ในคลิปหน้า ตอนนี้เจเจขอตัวไปชำระล้างจิตใจก่อนนะคะ เห็นผีเสื้อแล้วใจไม่ค่อยดีเลย สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย